บ้านใดส่องไฟแวบแวบบ้านใดส่องไฟแวบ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 ส่องฟ้าแวบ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 ส่องฟ้าแวบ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 
สวัสดีครับทุกคนวันนี้มันเป็นวันเก็บเคสวันที่2ของเรานะครับ ที่เราได้มาเก็บเคสนะครับ วันนี้เก็บเคสที่วัดนะครับทุกคน <laughs> ไม่ใช่นะครับ วันนี้เรามาออกนอกสถานที่นะครับ ก็คือเก็บเคสที่วัดนะครับ งานกฐินนะครับทุกคน <laughs> ดูสมาชิกครับทุกคน นี่ เพื่อนที่เหลือก็อยู่อนามัยนะครับ เพื่อนที่เหลือก็อยู่อนามัยนะครับ แต่ว่าเราออกมาข้างนอกนะครับทุกคน เดี๋ยวพาไปคัดกรองกันนะครับ
ใช่ไหม
เดินเลยครับ
แล้วแกมายัง
ยัง
เอ้า แกยังไม่มา ไปลงทานก่อนเรา
เพราะว่าหนูมาเร็วจัง
ไปลง
ถึงแล้วเหรอว่าสั้นนะ ถึงแล้วค่ะพี่
กินไม่ออก หมายถึงให้กินกินไม่ได้อะ
กินไม่ออก
อะไรคือกินไม่ออก
เพื่อนก็งงกินไม่ได้
ครับต้องเดินให้พอ
ตามแล้วเนี่ย
หอบซ้ายหอบขวาพลุงพลัง
ลอล่าซาเต้
เหมือนดาราหน้ากล้อง พอกล้องขึ้นแล้วโอ้เลยนะ
FC
F ต้องมี FC แล้วเราต้องมี FC
น้องฉันบอกว่าเป็นตะมวนอยู่นะอันเพื่อนเจ้คนที่แบบว่าให้วิ่งตามรถ
ฉันทอนอีกบาทใช่ไหมเอ้ยทอนอีกสอง
3 ต่อ 3 3ต่ออีสาย
มาพี่ตุ้ม
8 3 4 8 4 3 2บอกคนขับยัง
ยัง เราก็ลงรถกันแล้ว
ถ่ายป้ายหน่อยนู่นป้าย
นี่นะครับทุกคนถึงแล้วนะครับ โอ้ยไม่ใช่ที่เราจะมากัน
แกบอกว่าวัดกลางสวนเหรอ โอ้ยสะพานภูมิพลแบบ
และตอนนี้เราก็ถึงวัดกันแล้วนะครับทุกคน นี่วัดนะครับ จุดคัดกรองอยู่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวเราไปอยู่ด้วยกันนะครับ
หน้าตาบอกว่าของกิน เป้เลยนะ
มาคัดกรองแต่เจ้าของ
วันนี้จะมารับ วันนี้จะมารับของ
นะครับจุดคัดกรอง
ประมาณ3-4 คนแล้วกันนะ เพราะว่าจะมีมาอีกสองถูกไหม
เตรียมอุปกรณ์ตรงคัดกรองนะครับทุกคน นี่นะครับ
ทางวัดกลางสวนนั้นได้ทำการบูรณะซ่อมแซมไว้เพื่อ แจกที่ ทางโรงเรียนนะเขาเรียนถือใน
คนครับมีโรงทานด้วยนะครับ
เรื่องจักรยานที่โอนไว้พระผู้ถูละขนมวุ้นเครื่องตอน
โรงทานอยู่ตรงนู้นครับ ครับโรงทานครับ
ที่สองละขนมแซนด์วิชข้าวบวชอภพรละขนมหวาน
ใช่นี่คืองานกฐิน ดูดิครับ ดูนู่นดูนู่นดิ จุดคัดกรองนะครับ คัดกรองแล้วนะครับ ฝนก็จะตกแล้วนะครับทุกคนนู่น ต่อไปก็เราจะไปเต้นบุญกฐินกันได้นะเดี๋ยวถึงบุญกฐินนะครับวันนี้เราก็
ขนมปังปิ้ง
จะไปกินข้าวกันด้วยนะครับ
นางสาวจวงทองชายุทิพย์
ครับเดี๋ยวจะพาไปทัวร์โรงทานนะครับ เดี๋ยวนะ คนแผนกคัดกรองนะดูครับ นี่ครับนี่ครับกำลังคัดกรองอยู่นี่ครับ ครับเดี๋ยวเราจะไปตรวจดูอีกทีนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปเต้นโอ้ยเต้นไม่ได้รักษาคลิปนะครับโฟนนะครับเดี๋ยวเราจะไปเต้นตรงนู้นนะครับทุกคนเดี๋ยวก็ กฐินก็จะมาแล้วนะครับ นี่นะครับจุดคัดกรองกันละ
เอ็มเข้ามาทำไมอยู่สองคน
เนี่ยเดี๋ยวเขากำลังแห่ขบวนกฐินมา
อ๋อนี่นะครับทุกคนจะเดี๋ยวเรา เอามาพาเดี๋ยว
ดูขบวน
เดี๋ยวเราจะพาแห่ขบวนนะครับเดี๋ยวเรารอตรงนี้ก่อนนะครับทุกคน
เก็บเคสที่ใหญ่มากคุณ
นี่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับมีโรงทานเยอะนะครับทุกคน นะครับทุกคนขบวนกำลังมาครับ ครับมาแล้วครับ คน มาแล้วครับมาแล้วครับ ประตูไหนอ่ะ ทุกคน เตรียมตัวนะพี่กรณ์ เข้าเลยปล่อยเข้าเลยแล้วกัน มาแล้วครับ มังกรกินหัว เดินนะครับ
ไม่มีแม็ก
มังกร มังกรมังกรจะฆ่าเพื่อนแล้วนะคะมังกร มังกร โอ้ยฝนตกฝนตก ไปหยอดไปหยอดเฮ้ยปิดไปหยอดเร็วๆ กินยังกินยัง เร็วเร็วกินเลย กินแล้วนะครับกินแล้วนะครับกินแล้วนะครับ สิงโตเร็ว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  หยอดเลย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 หยอด เร็ว ได้ครับ เร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม่ปล่อย
ได้ไหมสิงโต
อาจจะเสียงดังนะครับ สนุกมากเลยครับ โอ้เด้ งานของเราจบแล้วนะครับ ทุกคนคัดกรองเสร็จแล้วนะครับ เรากลับไปฝึกงานกันต่อนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายของกินได้หมดครับ ตลกทาง
บ้านใดส่องไฟแวบแวบบ้านใดส่องไฟแวบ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 ส่องฟ้าแวบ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 ส่องฟ้าแวบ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 
ถุงลูกชิ้นถุงขาดขอขอบคุณที่ให้คุณหมอมาทาน ขอขอบคุณที่ให้คุณหมอมา
ยืนหนึ่ง
ยืนหนึ่ง
ยืนหนึ่งของวัด
นั่งล้อรถ
อะไรนะเราเข้ากับชุมชนได้ดี